ใส่เรียบร้อยแล้วบ่
เลือกไว้ก่อน
อ๋อ เลือกเอาบ่ เลือกไว้บ่
เลือกเอา
โดย โดย เลือกเอาโลดแหละ ตัวใดมันงาม
คันสิ 3 เมตร เขาว่าห้องน้ำเฮาก็ 3 เมตร แต่สิเอาไม้ 3 เมตร เขาว่า เอามันบ่ได้คอนเลยว่ะ
โดย โดย
บ่าวลีอันนี้ไง
อันใดเกาะ
บ่าวเตียงหั่นน่ะ
อ๋อ บ่าวเตียง บ่าวเตียง อันแล้ว
หัวเจ้าน่ะ
เห็นแล้วหัวจะเจ็บท้องว่ะ แล้วก็เว้าไปทางใหม่ โอ้ย
พระอาจารย์ซื้อสังกะสีให้
โดย โดย
ให้พรหาเด้ นั่นแหละ จะค่อยเบิ่งกับหัวจนว่า
โดย เอ้า พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ยามบ่ายๆ เนาะ พอดีบ่าวลีนัดกับทางป้าเพิ่นให้มาสั่งไม้เนาะ มาสั่งเอาไม้แล้วก็พอดีเพิ่นมาเลือกเอาเนาะ เพราะว่าบ่าวลีสิได้เดินทางขึ้นเหนือมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปแบบกะทันหันเลยเนาะ บ่าวลีก็เลยซื้อสังกะสีเนาะ สังกะสีห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ยาว เอาเปิดท้ายมาสิเลย ตั้งแต่ซื้อมาแต่เซโนพู้นเนาะ มันยาว 11 ฟุต พี่น้องเอ้ย 10 แผ่นเนาะ กับให้ป้าเพิ่นมาสั่งไม้ แล้วก็ให้เพิ่นแก่ไปเนาะ ให้มันสั่งให้มันครบ แล้วเพราะว่าบ่าวลีสิได้พาขึ้นเหนือนะ ให้เพิ่นเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วเนาะ เพราะว่าย้านบ่าวลีบ่ได้อยู่สองมื้อสามมื้อพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค สบายดีเด้อป้า โดย สบายดีแม่ สบายดี เอาจักเซนอันนะฮะ
เจ็ด
เอาแค่นี้บ่
แม่น
เออ
พูดว่าเจ็ดล่ะ
โดย โดย
พ่อเพิ่นว่า ลุงไหลมาแล้ว แม่น
เจ็ด
ให้เพิ่นไล่ให้เฮาบ่ฮู้เนาะ ว่ามันสิหมดส่ำใด แม่นว่าไล่เจ็ดโตพอว่ะ
โตเท่าไหร่แม่
โตหนึ่ง 80
80 10 โตก็ 800,000 อันนี้มันเจ็ดโต เท่าไหร่ป้านาง
กำลังไล่
<laughs>
7 8 56
ลบออกสามโตเนาะ ลบออกสาม
160,000
โอ้ ไวป้า ไวอีหลีนี่
หัวค่ากัน
เออ ไว ไว ไว
แม่นบ่ เออ คือว่าข่อยไล่
กระเทือกันแล้วเนาะ
7 8 56
8 3 เท่าไหร่ซะ
8 3 ก็ 24
24 ลบออก 240,000 800,000 ลบออก 240,000
560,000
เออแม่นๆโอ้ไวอีหลี เออโดยโดย
ขนาดขายถามมันเขียวขายทีละหลายสอบมันยังบอกนั่งเท่าใดก็
<laughs>
เออเจ้าอันใด
แม่นถามที่นั่งเท่าใดบ่วะ
โดยบัดนี้แหละ
แสนปลายเนาะ
คันสิใช้รถเราก็สิใช้บ่ได้เนาะ
แม่น สำนี้เพิ่นเมื่อส่งบ่
กระเทิน
รถแม่ยังเมื่อในเมืองเลยอีหลอเห็นได้ขาบ่
ปาดเออกะ
ตอนแรกจังไปส่งก็ได้บ่เป็น
ตอนว่างไปส่งก็ได้
เพราะว่าเรามาซื้อไว้ให้
หรือ หรือว่าเขามันกระเทินแม่คิดค่าน้ำมันนำก็ได้บ่เป็นหยังย้านว่ามันน้อยหั้นน่ะ
อยู่ไสลูก
ใกล้ๆนี่แหละนี่ใกล้ๆนี่นะ
นี่แหละบ่อนเราไปส่งให้ข่อยมื้อนั่นแหละ
เออเออเอาบ่คิดกะยาลูก
โดยโดยโดย
ยาเอาไปส่งไป
เพราะว่ามันรถเราก็ใช้บ่ได้
แม่มันยาว
โดย
มันบ่ได้พาวติเนาะ เพราะว่าป้าเพิ่นยังใช้บานอยู่
บ่ แม่น
ใช้ตัวบานอยู่
ตอนแรกจะให้เราไปส่ง
ตอนแลงก็ได้
เพราะว่าอุ่นได้นะ
เออ
ไปอันบ่ได้เอารถไถมามื้อนี้หาค่ะเอารถไถมาก็สิมาแก่เอาเองดอกมื้อนี้แหละ
เพิ่น เออ
มัน
รถไถก็มี
อือฮึ
มาไผมามันเด้ล่ะกะมันบ่มีผู้ขับรถไถมาให้
อีก โดย
ฮะ
รถไถก็มีบ่
โอ้ยรถไถอีห่างหั่นแหละ รถไถบ่มีเบรก เออไผอยากใช้แหละ
<laughs>
โอ้ยรถก็ค่าเรียกวุ่น
โอเค ไปเดี๋ยวพอดีจ่ายอันนี้แม่เพิ่นก่อน
โดยขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
โดยแม่ขอบใจบ่เป็นหยัง นับเบิ่งก่อนเจ้า 500,000
โดย หนึ่งสองสามสี่ห้า 560,000
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
ครบเนาะโดยโดยขอบใจเจ้า
ให้สู้ให้เฮงให้อยู่ดีมีแฮง
อ่า โดยโดยโดย
เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวตาในหน้าที่การงานเด้อ
<laughs> โดยโดยโดย ไปซะป้า
เออไป
มีแต่ว่าตอนแลงแหละเพิ่น
ตอนแรก
ให้เพิ่นไปส่งเนาะ
พอไปส่งไม้ใหญ่หั่นล่ะเฮ้ยเฒ่า
อืม
นั่นแหละ
โดยโดย
ไปก็อยู่ในนั่นแหละ
เจ้าเที่ยวมาคุมื้อได้บัดนี้เนาะมาจอบบ่เพิ่นเห็น
เออ
<laughs>
เออดีใจ
โดยโดยขอบใจด้วยแม่เด้อโดยโดยโดยเจ้าเจ้าขอบใจ
ลูกมาร่ำรวย
อ่าเจ้าเจ้า <laughs> ไปพี่น้องให้เข้าไปดินป้านางพู้นแหละบัดนี้ ลูกสาวก็มานำมันนี่ก็ได้
สบายดี
กินนมเชย อ่า
จ้า
เอ้ยแน่ๆแน่ๆอยู่นี่ว่า สบายดีป้าลุงหรือไหม
สบายดี สบายดีเด้อ
<laughs> พอดีพาเพิ่นออกมาสิ
<laughs>
มาหาซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องเพอบ่ได้ขึ้นเหนือจากพุ่นละ2มื้อ3มื้อพุ่นละคือเก่าเนาะเพื่อจะได้ลงมาหาซื้อแนวอยู่แนวกินไว้ตู้เย็นก่อนเนาะ ไป เข้าไปที่ป้านางพุ่นแหละบัดนี้เข้าไป เอาสังกะสีอิหยังให้เพิ่นแล้วก็บ่ได้สิพาออกมาเนาะสิได้เดินทางกันตอนค่ำๆมื้อนี้ก็ได้พี่น้องขึ้นไป ตื่นเช้าพุ่นแหละสิได้ ลุยการลุยงานเนาะสิได้ไปแวะหาเอื้อย บ่แม่นเอื้อยที่น้องเนาะน้องต้า น้องต้าท้องแก่เนาะบ้านนาแพก
เฮ้
บ้านนาแพกที่บ่ลีไปหามื้อวานนี่เนาะ ผู้เพิ่นถูกไล่ออกจากที่ว่าซั่น สิไปแวะหาเลาอยู่เนาะ เอ้ย ຄ້າງ
ສະບາຍດີ
ຄ້າງໄປຊະ
ຄ້າງໄປຊະ
ຈ້າບໍ່ນີ້ນະ ເຮັດເອົາຊື່ນະນີ້ ຈ້າບໍ່ແບບນີ້ ເອົາໃໝ່ທີ່ງາມໆເດ້.
ທີ່ແມ່ບອກ ແມ່ໄປບອກ โอ้ย สิได้เลย อ่ะ ยืน ยืน อ่ะ ຕຸຈ້າງາມໆ ລູກ ສະບາຍດີເດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີ ເອີ ຍໍຂຶ້ນມືນະ.
ຍໍຂຶ້ນລູກ ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ຂີ້ຄ້ານເຮັດລະ ເຮັດຢູ່ໄດ້ ບາດເຮັດກັນເນາະ ວ່າສະບາຍດີກັນນົບກັນຍົກຢູ່ໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວແຕ່ອາລົມເພິ່ນ.
ຫຼັງກ້ອງເນາະ ເພິ່ນຊິ
ວ່າ <laughs> ວ່າ <laughs> ແລະ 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 ໄປ ພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນທີ່ດິນປ້ານາງໂດຍ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ປ້ານາງຊິເອົາລົດລົງຄອງແລ້ວບໍ່? <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກຕົກບໍ່ນະ ແນວໃດນະ?
ມັນດິນເດ້ ໃຊ່ ດິນ
ໂດຍ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົາແກ້ສັງກະສີ ເອົາ ຈົມໄປແລ້ວແຫຼະ ກັບກາເຟ ກາເຟກະປ໋ອງ ນ້ຳອັດລົມ ເອັມຫຼອກ ເອັມຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຝາກເພິ່ນໂດຍ. ສະບາຍດີ. ຜູ້ໃດບັດນີ້ຄືບໍ່ເຄີຍເຫັນ?
ຜົວສາວແຖວ.
ເອີ ໂດຍ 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 ໂດຍ. <laughs> ເອີ ລາວມາເຮັດຊ່ອຍນີ້ບໍ່?
ໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂອ້ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ບໍ່ເປັນນະ ມັນເຖິງຂັ້ນແບບນີ້ແລ້ວ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ມັນເກາະຢູ່ນີ້
ໄດ້ບໍ່? ໂອເຄ ອໍ ໃຫ້ລາວມາເຮັດອັນໂຕຫ້ອງນ້ຳນີ້ບໍ່ປ້າ? ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ. ເອີ ອັນນີ້ ຕົວນີ້ແຫຼະ ມື້ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ລືມເອົາລົງ ພວກລູກບິດ ພວກລູກກອນເພິ່ນເນາະ ເຖິງຢູ່ບໍ່? <laughs> ໂອເຄ.
ຮະ?
11 ຟຸດເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ ນີ້ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເຫັນ 11 ຟຸດ.
ພໍດີບໍ່ອ້າຍ? ພໍດີງາມເນາະ. ໂອເຄ ເຮົາລະວ່າຢ້ານມັນຍາວໂພດຢູ່. ໂອເຄ ຕົວນີ້ລູກພວກລູກກອນ ລູກບິດມັນເນາະ. ໂດຍ โดยบ่เป็นหยังเนาะ ตั้งก็คืออยากสูงเนาะ
บ่ได้เพิ่นว่าสิได้เทเสาขึ้นอีกแล้วให้มันลงไปในสี่แม่บ่เลย
เออ
ได้ยินลุง
มันเป็นได้เบิ่งนำมาบ่ เบิ่งมันคือว่าอยากสูงพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามันก็ ตามมาตรฐานมันติอันนี้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดมานั่นนี่
อยากมาอธิบายให้เราฟังดูเขาบ่เข้าใจเขา อันนี้ค่ะพักกระตู้นี่คือสูงกว่ากันเรา
มันคืออยากสูงเนาะ
สูงเขาก็ต่อเสาขึ้นเด้
ยังสิต่อเสาขึ้นอยู่บ่
โดย เทเสาขึ้นเอา
เออ
ต่อเสาขึ้นก็ได้ ข้างหน้า ต่ำอยู่แล้ว ต่อขึ้นมา ข้างหลังนี่ลุงเปียก็จะเอาขึ้นอีกก้อนหนึงเอาไปต่อเสาเอาขึ้นอีกก้อนขึ้นอีก20 เซน ก็สิพอดีงามเนาะตอนนี้มันก็สิต่ำเนาะ
โอเค แม่นแม่น
ถ้าเอาขึ้นอีกก้อนหนึงมันก็สิพอดีเลย
ก็ขึ้นอีก
โดยเบิ่งอีกตามสภาพ
เพราะว่ามันก็ประตูนี่มันก็มาตรฐานที่เขาเฮ็ดมานะพี่น้องประตูห้องน้ำหั้นนะ
แล้วป้าตั้งแล้วมันนี่มาขีดเบิ่งคะแนนอันนั้นแหละยันมันกิ้งกรอบเขากรอบออกแล้ว ก็เลยปรึกษานำบ่ลีเขาไปบ่เป็นแล้ววะ
บ่พื้นว่าเฮ็ดบ่เป็นน่ะบ่
แม่
โอ้มันก็ <laughs> แนวมัน <laughs> ต้องให้ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นหั้นแหละเฮ็ดเนาะ
ก็เลยปรึกษาเจ้า
เอาง่ายตัวนี้ออกไปก่อน
โดย
ป้า
ตั้งไว้ว่ายันมันอันล่มแล้วขึ้นไปตั้งลงเบิ่งยันบ่เพียง
โอเค บ่เป็นหยัง
เอาลูกวิกคือว่ามาครับบ่แม่นบ่
มาครับแล้วมันติดรถไปเมื่อวานนี่
บ่ได้มากลับได้เฮาซื้อต่างหากได้
โอ้ลูกบิดซื้อต่างหาก
แม่ซื้อแยกต่างหาก
โดย
มันเพราะว่ามัน800ปลายนึงนะ
โดย
ชุดอันนี้ฮะแค่ว่ามากลับมันอาจสิแพงกว่านี้บ่หรือว่าจั่งใด
จังว่า
พวกลูกบิดพวกบานพับ
แม่น
ตัวนั้น โอเคแล้วจังเฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยังหรือว่าอันป้าเอาอันนั้นให้เพิ่นก่อน <laughs> อันเอ็มร้อยอันนั้นเครื่องดื่มหั้นนะกาแฟ
กาแฟบ่
เพิ่นจะกินหยังก็แล้วแต่เลือกเอา
เรียกเอา
บ่ดีบ่
เบอร์ดี้
เบอร์ดี้เบอร์ดี้
<laughs>
เบอร์ดี้เบอร์ดี้
เดี๋ยวไปให้ทั้งกับป้านำแน่เนาะ
พากันใส่แล้วก็เอาไม้นั่นไปก้างไว้ว่ะโอ้ให้อันพออีพูนมาเฮ็ดก่อนว่าบ่ได้เนาะว่าเฮาสิเฮ็ดมันสิบ่เที่ยง
<laughs> ยาแล้วแหละให้มันคู่กันเนาะ กำลัง
ไอ้ลุงชุน มาเบิ่งหันแล้วก็เฮ็ดวันนี้วันนี้ได้แล้วว่าบัดย่านอันก่อขึ้นแล้วย่านมันบ่เที่ยง
บ่สบายดีโดย
สบายดี
โดยโดย
อันกินข้าวแกงหน่อไม้ ปิ้งปลาทู
<laughs> ข้าวเที่ยงติ
แม่น
<coughs> บ่าย
มันช่อง
ที่2 โมงแหละ
ช่องเถื่อกินแล้ว
อย่างไรก็กินอีก
<coughs> อันสร้างทั้งนั้น
บ่ให้ลุงชูนเฮ็ดเพิ่นก็ค่าทางนี้แน่
อื
แน่
ม โดยสบายดี จะคนหั่นน่ะช่างเฮ็ดหั่น
สาม
สามคน
สามสี่ทั้งลูกชายเพิ่นผู้ช่วยมือ
เออ โดยโดยโดย โดยโดยโดย
นี่ว่าอัน
อ่า
โทรให้พ่อยคูณมาอัน
<laughs> โอเค
เฮ็ดก่อนว่าบ่แล้วเด้อเฮาเฮ็ดบ่เป็นว่ะ
โอเค
อย่าตั้งมันบ่เที่ยงแล้วบัดสิเอาขามันใส่แบบมันบ่เข้ากัน
อืมโอเคให้เราเฮ็ดแล้วแหละ กับ มันมีสองบานพี่น้องเอ้ยเนาะให้สร้างเราเฮ็ด
อันแท้จะแล้วก็ พอแค้นประกอบอันนี้ใส่แล้วก็อันย่อตั้งจะหันแล้วเอาไม้อันนั้นไว้
อื มโอเคโอเค
อื่นจะเอาตัวนั้นมา
อ้ายเราเฮ็ดเป็นเนาะเคยเฮ็ด
แม่นเราเคยเฮ็ด
แม่
อืมโอเคโอเค
นี่ตัวนี้คือว่าเจาะหูตัวนั้นตัวนี้
อืมโดยโดย
เครื่องมือบ่หลายปานใดดอก เอาประกอบเขานะ
โดย
เจ้าจีชี้มันนี่นะเออแม่นแล้วเนาะเอาตะปูชี้ก็ได้ยันว่าใช้ไพ่แล้วบ่ได้ถือสายมา
โอ้นั่นก็ชี้ได้
<coughs>
เนี่ย
ยังชี้ๆกับพุ่นละโยมไปใส่ไฟเนี่ยนะคะ
โจมยัง ใช้อะไรเครืออันนั้นน็อตแน่นเอามาดู
อันนั้นน่ะคือว่าอัน
ป้าหุบมาเลยเด้
ฮะ บ่นะบ่เห็นนะ
ในหันได้จะเอามาแล้วเนี่ย
ดูสายเด้อบัดนี้ลูกหลานเจ้าลิ้นอยู่
ลูกหลานคนลิ้นนี่ใช้ลูกหลานคนท่านมานี่ยายอยู่เฮาประกอบเมื่อเช้านี่ ก็พากันประกอบอยู่เมื่อเช้านี้ ประกอบแล้วก็พอแค้นก็เอาอันนี้มาให้แล้วก็ว่าอัน ก้อยปูนแล้วล่ะว่ะแล้วก็มา เอามาใส่แล้วยันมันบ่ถึกว่ายันมันบ่เข้า
คนเฮ็ดเป็นก็ง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ คนบ่เคยเฮ็ดก็อยู่
แม่
ยากคือว่าแหละ อ่าบานนี่ก็เป็นสีบ่ลีก็ยังบ่ได้เปิดเบิ่ง
บ่มีล็อกอีเด้ล็อกลุมเด้
เนาะเป็น สีกาบไข่เนาะเป็นสีครีมอ่อนๆ
นี่นะนี่นะ
พี่น้องก็อยากออกคล้ายๆสีเหลืองเนาะ ก็งามๆพอดีงามอยู่เนาะ
มันมีเท่านี้ได้พอคุณ มันไม่มีตัวหลอกไหน
ใช้ใส่ล็อกแบบใด ใช้ล็อกตัวนี้ได้สะ
ทำบะหมี่ดูแล้วซื้อมามีบ่
มัน เฮาบ่ฮู้นำแหละมันมามันบ่มีบ่ซะ
อันไข่ก็มันมีแค่นี้เด้
บ่มี
หรือว่าในนี่เขาบ่ให้ใส่นี่บ่ เออในใด
โอ้ย
เจ้าเฮ็ดอยู่เฮือนเจ้านี่ได้ค่ะ
บ่แม่นเอาตลอกลุมไปใส่ล็อกมาใส่เทิง
เออ
บ่ฮู้แล้วจะกันแล้ว
<laughs>
อ้าวก็ยังว่าเนาะคะแนนเป็นว่าสิโทรหาสิให้มาเฮ็ดให้วะ
ศูนย์ได้อันน่ะใส่
อ๋อตอนป้านางประกอบก่อนน่ะบ่
โดย
จะค่อยพากันเฮ็ดแล้วเมื่อเช้านี้ยังว่าละยันมันบ่ถึกแล้วจังว่าเพิ่นให้
<laughs>
ก็เลยหาสร้างฮะ
ว่าเพื่อนเพิ่นก็ใส่แบบนี้เด้
เอ
คันเฮาเฮ็ด
อ
โอ้
ไปนี่มันบ่เข้ากับบ้านเฮ็ดได้วะเว้ากันอยู่
เมื่อไรเขาซีต่างหากบ่ว่าสอนนั่น
บ่ได้ว่ะ
เออสีทหาร
นั่นแหละก็ยังว่า10สร้างบ่ทอเคย10ลูกเคยบ่ทอบ่เฒ่าก็แม่นอยู่เด้
อื ม
แล้วก็บ่จักแนวเฮ็ดแล้วก็อันนั้นก็นอนหมู่เขาก็นอนเบิ่งแล้วก็พากันเบิ่งตากันแล้วก็หัว
<laughs>
บ่ได้โทรพออีคุณว่ะโทรหาอีคุณไปอีคุณยังอยู่โรงเรียนบัดนี้
โดยโดย
เอาอันนั้นมา ผ่าประปูก็ได้เอาสอบปูนเอาอันนั้นมาก็ได้
กระดาษอันนี้นะ
เก็บไปปูก็ได้กระดาษเลย
โอเคมีแต่ว่าให้เราเฮ็ดเนาะพี่น้องทางสร้างเพิ่น
ไก่ มันสิบ่ถึง
ของรุ่นใหม่
ให้เพิ่นประกอบเฮ็ด แล้วก็
โอ้ย
ตั้งไว้แล้วก็
สร้างเฮานี่มันสร้างกระเทินว่ะ
พากันก่อขึ้น อ่า
ก็อันนี้หันได้อยู่บ่สิตั้งวงกบผมมันสิบ่เข้ากับบ้านล่ะเว้ากันน่ะ
<laughs>
เต้าอ่ะให้พ่ออีคุณมาเฮ็ดให้ก่อนว่ะ นี่แหละ
ไปโอเคมีแต่ว่าเฮาสิ ไปป้าก่อนบาดนี้ มีแต่ว่าอย่าว่าซั่นมาซี่อ้ายเอานำเท่าใดค่าเฮ็ด
แล้วแต่ให้
บ่เว้าแนวนั้น <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่2-3มื้อหั้นน่ะ
โอ้มันบ่เป็นว่าวเนาะ โอ้
เพราะว่าย้านอ้ายเฮ็ดแล้วแล้วเฮาสิเอาเงินให้เจ้าก่อน
แล้วเบิดเลยบ่ทั้งบวกทั้งหยังเลยบ่
เออแม่นๆโอเคสิให้เราโบกให้เลยแม่นบ่
ก็แล้วแต่
โอเค
ว่า
อ้ายโบกเป็นแล้วว่ะ
เบาลี่ เป็น
เป็น
โอเคโอเค ทั้งโบกทั้งหยังเลยหั้นแหละ
โดย
จะถามป้าเถอะ
ป้าฉันได้ก็เอา
ป้าก็สิโยนให้บ่ลี่คือกันเด้อนี่
<laughs>
อันก่อนนั้นพอได้ยังมาเว้ากันอยู่คันโบกนี่แม่นบ่เป็น เอาก็จะคอยก่อสองคนอันนี้ชามทางเบาหลอด
แต่ว่าก็สิสมปูนสมหยังให้เพิ่นหั่นละ
โดยโดย
เบาหลอดแน่ละอ้วนแน่ก่อนนี่ฮะ
ทางหลังนี่คือเอาขึ้นอีกเช้าเนาะพอดีงามเนาะ หลังนี้ได้ขึ้นอีกเช้า บ่ใส่บ่วิดหัวดิ
แม่นแม่นเอาขึ้นรถแล้วอ้ายเอาขึ้นรถโดย
คือว่า เฮาพังเห็น
มันบ่วิดหัวเด้นี่นะ
พอตอนนี้มันขึ้นสูง สูงแน่จักหน่อยเลย
แล้ว ตัวนี้เนี่ยมันก็
มันต้องต่อขึ้นอีก
แล้วเทเสาขึ้นอีกแล้วจังเทข้านทับ
แม่น
โดยโดยโดย
วงกบ
แม่น
โดย
นะ
<sighs> ว่าคันว่าให้อ้ายเราเฮ็ดหลังคาให้หยังเบิดเลยแม่นบ่
โดย
คันนั้นน่ะเราลงมาทันอยู่ดอกซะยันตอนแรกนึกว่าเราสิเฮ็ด ใส่เราใส่แตะบานซื่อๆหั้นนะความหมายว่า
บ่ว่าสิให้เราเฮ็ดหลังเลยนะ
อ่า
เพราะว่าบอกแกเราก็บ่ว่างเด้มันค่าตัวนั้นบ่หลอดกับค่าตัวนั้น
โดยโดย
ขึ้นอีกเช้าก็ได้
อันนี้นั่นหาพออีพ้นนั่นตั้งให้อันนี้นั่นเพิ่นมาว่านนี่หั่น
อืมโอเค เอาซั่นมีแต่ว่าคันเรากลับมาจากเหนือก่อนแหละจั่งว่ากันเนาะเรื่องอัน
โดย แต่เฮาดำเนินการไปก่อน
เจ้าเจ้าเจ้ามันยังน่าสิยังอยู่ดอกเราขึ้นไปจัก2-3มื้อแล้วเราลงมา
โดย
<laughs> ยันว่านึกว่าให้เราเฮ็ดแต่ประตูนี่ก่อนหั้นนะสิเอาเงินให้เลายันว่าเรามาบ่ทัน <laughs>
อันจุข่อยสิงมเองนี่ก็บ่เป็นตั้งอันนี้ว่ะ เลยบ่ได้เที่ยง
โดย
ก็พอบ่แค่แล้วก็แนะนำอยู่ดอกว่าให้เทหัวเสาตัวนี้ขึ้น เทตัวนี้ขึ้นก่อนแหละจังอันเทคานตัวนี้แหละจังเบิ่งทั้งลุมว่ามันชมกันบ่หั่นนะ <coughs> มันสิตั้งบ่ถูกบ่อนอัน ประตูนี่แหละอันตะคอยว่า อันพากันนั่นชิงแล่ชิงแล่อยู่เมื่อเช้านี่ก็ประกอบเลย
<laughs>
ประกอบบ่จื้อ
บ่ถูกช้ำติ
เออช่องเอิ้นน้องเฮ็ด
<laughs>
เอาบ่ได้เด้อเฮ้ยตัวว่ะ
ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออโทรเบิ่งพออันโทรเบิ่งแม่อีคูนก่อนเออโทรเบิ่งอีคูนก่อนว่ามันอยู่เฮือนบ่ว่ะแล้วให้พอมันกันพอมันว่างให้พอมันมาเฮ็ดให้ว่ะ
อือฮึ
บ่ได้ว่ะเฮาเฮ็ดบ่เป็นนำอันนี้แหละ เฮาก่อนนี่สิพอได้อยู่ดอก
มันผับพอดิ มันผับ
มันพับอยู่ได้น้ำถุงกันได้เฮาซื้อมาอยู่ จับใส่อยู่ ฝนก็คือสิตก
ตัวล็อกลุ่มเนี่ยมาใส่ล็อกเทิงเนาะ
พี่น้องเอ้ยครึ้มๆเนาะ
งามใส่แม่นแท้
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อันนั้นก็ว่าข้อยเห็นเขาเฮ็ดนำแบบนี้ เว้ากัน
<laughs>
เห็นเขาเฮ็ดนำแบบนี้เพิ่นว่า ว่านั่นโว้ยตัวเองว่ะ
เบิ่งนู่นนี่เขาเห็นเอาล็อกลุ่มใส่ล็อกเทิง
อันพวกพี่นางนี่ก็เฮ็ดวันนี้นะ
เอาล็อกลุ่มใส่ล็อกเทิง
พวกพี่นางนี่ล่ะค่ะ เอาอันเด้ทางอันมันมีอันนั้นเด้มันมีเหล็กในนี่เด้แล้วก็ไปตั้งขึ้นแล้วก็ไปสอดใส่กับก้อนดินบล็อก แต่ก็อาชิงอะไรกันอยู่แล้วก็ย่าแล้วเฮ้ยบ่เป็นเลยเช้าอ่ะ
<laughs>
ย่าคือเฮ็ดวันนั้น
ไปเอาป้านางมานี่ก่อน เอาสิไปป้าอะไรบัดนี้ ฝนก็สิมาไล่มาละพี่น้องเอ้ย คือสิครึ้มๆอยู่เด้เนาะ
คือฝนสิตกแล้ว
แม่น ยันบ่รอดแท้ๆแหละ เดี๋ยว เอาขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นก่อนแล้วก็ มัน ขาดเรือหยังก็บัดนี้ ที่ครบแล้วเนาะไม้ก็ได้แล้วเนาะ
โดย
อัน
อันแต่ว่าปูนยังสอบ กลัว
ปูนยังสอบกว่า
โดย
ตัวอ้ายเราสิโบกนี่เด้เนาะ
<laughs> กะ
ใช่ปูนจักสอบอ้ายโบกนี่ประมาณ
นายก็ประมาณ5 ศอกนะ
นอกในประมาณ5สอบปูนแดงหรือปูนเขียว ปูนเขียวโอเคโอเค มีแต่เฮาสิ เอาเงินไว้ให้เจ้าเท่านั้นแหละ
โดย
เอาเงินไว้ให้แหละให้คนไปแก้เอา5สอบ
มื้อน่ะไปซื้อเสาอันปูนเขียวบ่มีแน่นี่บ่อนบ่รีว่าไหม แล้วไปซื้อหลักแปด
ต้องใช้ปูนแดงนำบ่ หรือว่าแนวใด <laughs>
เอาแตะปูนเขียวก็ได้
ปูนแดงปูนแดงแพงกว่าปูนเขียวเด้
ห้าสอบเนาะ
สอบแล้วก็เฮาสิกอดเด้
บ่ลี
เอาสิกอดถึงต่อกับตกอยู่ประมาณ เอาแปดสอบรถ
เพื่อก่อขึ้นอีกติ
แม่นเพื่อก่ออีกเพื่อต่อเสาดิ
โอเคโอเค
บัดนี้เฮาสิได้ก่อ ทวนเนาะเปิดเนาะ
โดยโดย
ก่อทวนข้างเนาะ ปกติก็ใส่สองลมข้าง ถ้าเป็นห้องน้ำ มันต้องใส่สองลมข้างเด้ข้างนั้นข้างนี้
โดยโดยโอ้
เอาแบบตึบเลยนะเฮ้ยเข้าไปเหือแตกเลยเป็น
<laughs>
คันว่าเจ้าบ่มีช่องลมมันก็เวลาเข้าไปมันก็เหือแตกคือว่าแหละ
<laughs>
แม่น
บ่มีอากาศเข้า
แม่น แต่ยามหนาวไคอยู่ได้เนาะ
นั่นเด้เจ้าปูเจ้าห้วยถ่าย
แม่น
เออ <laughs>
เจ้าก็เจ้าต่ำโพด
<laughs>
เจ้าให้คนส่องบ่
แม่น
<laughs> ประมาณ8สอบ
โดย
เนาะพี่น้องเนาะโดยโดย โอเคมีแต่ว่าเอาป้านางขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นก่อน
โดย
อ่า
อันนี้ก็นั่งสูงเลย
แม่ บ่เป็นหยังได้แหละได้แหละเนาะ
ก็ขอบอกขอบใจเด้อแม่เอ้ยให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้เต้าเด้อแม่เด้อโอ้ยนางหัวพ่อขาโพ
บ่เอาอีกแล้ว
สาธุ
ในหัวลูกอีกเลย
<laughs> สาธุเด้อแม่เด้อ
โดยโดยสาธุเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนบ่าวลีสิเอาเงินไว้ให้ป้าเพิ่น
นี่เฮาคงคือเพิ่นก็เป็นแม่เฮาคนหนึ่งอะนะ
โดย
เฮาก็คิด
<laughs>
<laughs>
พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนเด้อ เพิ่นก็ช่วยมาโดยตลอดคือรู้กันนั่นแหละเบิ่งก่อนคูณ8
โดย
70คูณ8มันได้อยู่500,000 560,000ชอบเท่าใดก็ป้าไปซื้อได้อยู่บ่70
เฮาไปซื้อมื้อนั้นเนาะอัน3สอบเท่าใดก็ 200,000 210,000หรือ220,000บ่ก็ให้เบาเลาะ
สามสอบบ่
แม่น
เอามันก็70ปลายพู้นแหล้วเนาะ
โดย
ฟังว่า คูณ8 75ถ้า75ก็600,000โอเค600,000ปลายๆ7-8สอบโอเค เดี๋ยวเราสิเอาเงินไว้ให้ จัก700,000เพราะว่าไปซื้อตะปูนำ
โดย
ตะปูไว้ตอกตัวไม้หั้นเด้ ตัวไม้ที่เราไปซื้อกินนี่เพราะว่ายังบ่มีตะปูเด้พี่น้องเอ้ย โอเคอันนี้แต่เราเอาเงินไว้ให้เจ้า700,000เด้อป้าเด้อ
โดย
มันกับมันเหลือไว้ให้ซื้อตะปูนำแน่
โดย
ตะปูมาตอก ไม้ที่เราไปสั่งกินนี่แหละเนาะ
โดย
ถามช่างเพิ่นเอาตะปูหยังเท่าใดก็จั่ง ไปหาซื้อเอาเพราะว่าบาลีก็บ่ได้อยู่พี่น้องขึ้นไป ทางเหนือก่อนจัก
พอดีละเฮ็ดค่ะ
สองสามคืน <laughs> แม่นกลับมานี่ก็น่าสิแล้วอยู่ดอกเนาะ
โดย
เพราะว่ามันยันเครื่องมันขาดหั้นนะแล้วก็แล่นมาซื้อให้บ่ได้ ไปซั่นเฮาไปป้าเด้อบัดนี้เด้อป้าเด้อ
โดยขอบมกขอบใจเดินทางปลอดภัยเด้อบริเอ้ยคอยไปคอยมาเนี่ย
โดยโดย โดยโดยโดย
<laughs> เป็นห่วงสาธุ
โดยโดย โดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ป้าโอเคเด้ออ้ายเด้อฝากหน่อยเด้อ โดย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 ขอบใจขอบใจ พี่น้องเอ้ย ไปปะก่อนบัดนี้ <sighs> ฝนสิมา ไปเลยเด้อไปป้าเลยเด้อป้าเด้อ โดยโดยโดย โดย
คันอยากเฮ็ดประตูบอกเด้อบ่าวลีไปเด้ เอาแต่ขามือก็ได้
อันใดก็
นี่ประตูหัวนี่คันว่าไผอันน้องโมลุงน้อยอยากเฮ็ดเอาแต่ขามือ ก็ได้
โอ
อันนี้จะซื้อเล็กมาก็บ่ฮอดล้านได้นี่
้
เล็ก3คูณ6มีแต่180,000อันนี้มีแต่140,000 ได้ทั้งหมด 6เส้น
โดยโดยเท่าไรอันนี้ฮะเจ้าเฮ็ด
อันนี้บ่
แม่น
คันเอาแต่ขามือกับ1,500คันว่าแบบว่าซอยนอกเขาก็สิลดให้อยู่ คันว่าเพิ่นอยากเฮ็ด
ขามือเจ้าไปติดตั้งฮะ
แม่นบ่เฮ็ดจอดเลยนะมีแต่เจ้าซื้อเหล็กมา
ท่านรู้ ถ้ารวมพวกเล็กพวกหยังได้ซะประมาณเท่าใด
คันรวมหมดบ่ให้เราซื้อเองบ่
โดย โดย
บ่มีเงินซื้อเอง <laughs> มีแต่เจ้าซื้อเหล็กมาแล้วเราก็จอดให้อยู่เรือน
<laughs> อ๋ออันรวมประมาณน่ะนะ
อ๋อ
กะได้อยู่บ่
ประมาณเกือบ คัน4,000ประมาณ4,000ครับเป็นเงินบาท
เฉพาะเครื่องบ่หรือว่าคือรวมค่ามือนะ
รวมหมดค่าสร้างค่าหยัง
ประมาณ 4,000 บาท
แม่น 4,000
โดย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  จักเม็ดหาอ้าย
4 เมตร
4 เม็ดอันนี้เนาะ
พอดี4 เมตรคัน5 เมตรก็สิกว้างโพดหั้นนะ
ประมาณ 4,000 บาทแล้วแม่นโอเค
แม่น ก็บ่ฮู้ว่าเหล็กขึ้นเหล็กลงเท่าใด
เจ้าเจ้าเจ้า
ตอนเราซื้อนี่ก็เหล็กก็ยังพอดีปานกลาง
เจ้า
ทนก็ยังธรรมดา
ประมาณการเนาะประมาณนั้น
โดยโดย
แต่สิลดสิเกินก็จั่งว่ากันพี่น้อง
โดย โดยโดย <laughs> เอาขอบใจ
โอเคขอบใจอ้ายขอบใจขอบใจโดยโดยประตูพี่น้องเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้บอลลี่ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ มาจัดแจงห้องน้ำให้ป้านางให้มันแล้วมันทั่วเพราะว่าบอลลี่บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยงานทางนี้ก็มีก็บ่เป็นหยังเนาะบอลลี่ซื้อมาให้ครบแล้วแหละให้เพิ่นจัดแจงเอาเนาะ เบิ่งแยงนำกันพี่น้องเอ้ยเอาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบบุญขอบคุณเด้อแม่บุญทวีเป็นอย่างสูงให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นไปทางใดมาทางใดก็ให้มีแต่คนฮักคนแพงเด้อแม่เด้อให้เจ้าร่ำเจ้ารวยให้เจ้าสุขภาพเข้มแข็งให้มั่นให้ยืนเนาะให้เป็นฮ่มเป็นเงาให้ลูกให้หลานให้ผู้ทุกข์ผู้ยากต่อไปเนาะให้เจ้าเบิ่งเจ้าแยงคนทุกข์คนยากต่อไปเด้อแม่เด้อสาธุสำหรับคลิปนี้บอลลี่ไปก่อนขอตัวเดินทางก่อนเจอกันพุ่นแหละเนาะเซโปนพี่น้องไอ้ทางเหนือของสะหวันนะเขตเฮาสบายดีเด้อเจ้า